เมื่อสักครู่นี้เขาก็ อันนี้นะ เขาก็มาขอ มาขอ ช่องอะไรเขามาถาม เอฟ ซี คนที่นี่น่ารักนะ
มากๆครับ friendly มาก
เขา friendly มากเลย ใช่ เราแล้วก็เด็กๆเมื่อตะกี้นะทำให้อยากกลับไปเป็นครูอีกรอบเลย
ๆเนาะฮะ
เด็กๆน่ารักมากเลยอะนะฮะ
ครับ แล้วก็เป็นแบบ culture ที่ดีมากๆเลยครับมันยังแบบยังอยู่เนาะ
ใช่ ใช่แล้วตกลงคุณเก่งได้รับพลังงานบางอย่างหรือยัง
ฮะมันยังอยู่ เมื่อกี้จะร้องไห้ตอนอยู่ใกล้ๆครับ
อืมผมขนลุกอ่ะ ไม่รู้เป็นไรเนี่ยพูดแล้วก็ขนลุกตลอดเลยคุณจะร้องไห้เลยใช่ไหม
ฮะ ครับ ความศรัทธาใช่ครับ <chuckles>
อืมปิติมากเลย
โอเคจะไปปิติ <chuckles>
แล้วเดี๋ยวนำพลังนี้ไปให้พี่น้องชาวไทย
ใช่ครับผม
แล้วก็รอซิงเกิลใหม่
ครับแล้วเอาไปใช้เขาเรียกว่าเอาไปเอาพลังงานเนี้ยไปใช้ต่อในการสร้างสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นด้วยนะสืบสานศิลปะวัฒ
ใช่ แล้วเราจะมีซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้
ซิงเกิลใหม่เร็วนี้แน่นอนครับต้องรอฟังนะครับคือเพลงอะไร
ว้าว ติดตามนะครับติดตามนะครับ
แต่ที่แน่ๆคือหลังจากกลับจากทริปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราได้เพลงใหม่แน่นอน เพราะเราได้แรงบันดาลใจ
ว้าว
inspire หลายอย่างเลย
ผมก็ได้ยิน sound บางอย่างที่รู้สึก
จากการนะครับนะฮะ
ที่รู้สึกได้มันจะเป็นการผสมระหว่างลูกทุ่งกับอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
นะฮะนะฮะมันดีครับ
นะ อือหือ นี่ดูสิคนเยอะมากเลย โอ้โหร้านนี้ขายดีมากอ่ะ เนี่ยดูสิ ขายดีมาก นี่อะไร อ๋อเขาสัก รอยสักยันต์สัก <laughs> ไม่ใช่สักยันต์สักแฟชั่น เออที่นี่เขาก็ชอบสักนะ ผมชอบการใช้สีของเขาอะเนี่ยสีแดงกับอันเนี้ยโฆษณาเนี่ย
มันตัดดีนะคะ
ใช่มันดูแบบอืม
คือมองไปก็เห็นนะ
เออมันดูแบบอืม
เราก็เป็นโค้ก
อ่าของเราก็เป็นโค้ก
ที่เป็นน้ำเนาะ
ใช่ เป็นน้ำดื่ม โอ้โห นี่ผู้คนกำลังหลั่งไหลมาอย่างเนี้ย ทุกวันทุกวันเลยในช่วงเทศกาลนะครับคิดดูกันละกันนะฮะ นี่คือความยิ่งใหญ่ของ เอ่อมหาเทพองค์พระพิฆเนศนะครับ ที่ ชาวอินเดียหรือฮินดูเนี่ยเขานับถือบูชารวมไปถึงชาวไทยด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับได้รับพลังงานนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ ในวันนี้ จตุ พิฆเนศจตุรถีที่อินเดียที่ปูเน่นะครับ อยากให้ทุกท่านได้สัมผัสบรรยากาศแล้วก็รับพลังงานไปด้วยกัน ก็ให้ทุกคนโชคดี มากๆมากๆนะครับ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ นะครับ มีเหตุเกิดขึ้นตอนที่ ลงไปซื้ออาหารที่ฟู้ดคอร์ทนะครับ ระหว่างเดินทาง ปรากฏว่าลืม iPad ไว้ หาไม่เจอแล้วก็ไม่คาดคิดว่าเราจะได้ iPad คืนนะครับ
แป้งมาเร็ว
เดี๋ยวก็ คิดว่าเราต้องได้คืนนะครับ เราต้องได้คืน แล้วสุดท้าย เราก็จะได้คืนจริงๆนะครับ ก็ด้วยความสามารถของคนนี้เลย นะฮะ เขาเก่งมาก
โอเค มั่วๆไปก่อนนะครับไม่ไม่เคยเคยได้ฟัง ถ้าผิดผิดพลาดประการใดอย่าอย่า ผิดพลาดประการใด ผิดพลาดประการใดโทษโปรดิวเซอร์ <coughs> ต้องช่วยผมร้องนะครับโอเค เอ่อร้องว่า ลมเอ้ยลมเจ้าผ่านพา พาเธอมาให้เจอฉันลมเอ้ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ้ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ ลมเอ้ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าข้า พัดพา เธอมา ได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง ขอบคุณครับขอบคุณ ครับผมโปรดิวเซอร์
รับประสบการณ์เต็มๆจากพระองค์ท่านเลย เรื่อง iPad หายอ่ะ
ทุกคนตื่นเต้นมากพูดเลย เพราะว่า iPad อาจารย์คือ ไม่น่าจะได้คืน
อืม
แต่ว่าได้คืนเพราะว่า พระพิฆเนศดูแล
อืม ใช่ ขอบคุณมากเลยครับ อ่ะแล้วนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงเมือง ปาลี เดี๋ยวจะไปสักการะเทวรูปพระพิฆเนศณเทวสถานบัลลาเลศวลานะฮะ
สีกิริยา
ฝนตก แต่ก็ สู้นะฮะเพื่อแรงศรัทธา ที่เรามาเพื่อบูชาพระพิฆเนศ ซึ่งพระพิฆเนศองค์นี้นะครับ โดยสวยัมภูมูรตินะฮะท่านหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ ประดับด้วยเพชร ประดับอยู่ที่หน้าผากของท่านนะครับ แล้วบัลลังก์ของท่านก็เป็นไม้แกะสลัก โดยมีหมูมูสิกานะครับซึ่งเป็นหนูเป็นพาหนะของพระพิฆเนศนะฮะเหยียบขนมโมทกะอยู่บริเวณด้านหน้าของเทวรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะกัน แล้วก็ด้วยความเชื่อนะครับว่าถ้าผู้ใดมาที่นี่นะครับ มาสักการะพระพิฆเนศที่นี่เนี่ย ก็จะได้รับความสุขนะครับ ครอบครัวมีความสุขนะครับ ก็ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ เอ่อ iPad ลืมไว้ปรากฏว่า ก็อธิษฐานจิตนะครับ ขอท่านว่าขอให้ได้กลับคืนมา เพราะว่าไปลืมในสถานที่ที่ เป็นเหมือนศูนย์อาหารนะครับ โอกาสที่จะได้คืนผมคิดว่ายากมากนะครับ แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นนะฮะเมื่อกี้ไกด์บอกว่าหาเจอแล้วนะครับ โอ้โหนี่คือสิ่งที่ผมได้สัมผัสพระองค์ท่านแบบ ชัดๆเลยนะฮะโดยเขาเรียกว่าประสบการณ์ส่วนตัวเลย นะฮะเห็นเห็นเลย นะครับ ผมต้องขอขอบคุณพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านที่ช่วยให้ผมได้เจอ iPad ตอนนี้ก็บูชาของไหว้องค์พระพิฆเนศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กำลังเดิน ทางขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะไปกราบท่านนะฮะเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับ อันนี้เข้ามาภายใน วิหารองค์พระพิฆเนศนะฮะ แล้วก็มีของบูชา แล้วก็มีผู้คนที่เขาสักการะพระพิฆเนศก็มา เหมือนกันนะฮะ เนื่องในพิธีพิฆเนศจตุรถี เราก็จะเข้าไปกราบท่านด้วยกัน ก็ดีใจมากเลยนะครับได้ iPad แล้วแต่รอ เพราะว่าน้องที่เป็นไกด์เขากำลังไป ติดต่อเรื่อง iPad ให้ ส่วนผมเองก็อยู่บน on the road เดินทางอยู่ แล้วก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอว่าให้เราได้ ได้เจอนะฮะ พระองค์ก็ประทานพรให้เรานะครับ อันนี้กระซิบกับหนูเพื่อขอพร ด้านข้างอันนี้ด้านซ้ายกับด้านขวา จะมีเทวรูปพระพิฆเนศอยู่นะครับ สองฝั่ง อันนี้ก็เป็นด้านบน
เอาโทรศัพท์มา
โอมสีคเนสยนะมาหาโอมสีคเนสยนะมาหาโอมสีคเนสยนะมาหา สาธุครับ
ร้อนเลย
One side, one side, one side. No allowed. Brother ji. बस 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 चला. बस बस काका, बस बस. मोबाईल अलाउड नाही, मोबाईल अलाउड नाही काका. बंद करा, बंद करा.
ก็ได้เข้าไปกราบพระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็มีความปิตินะฮะ ปาฏิหาริย์แห่งพระองค์เราก็ได้สัมผัสแล้วนะครับ วันนี้ เต็มๆเลยนะฮะ ตอนนี้มาถึง Gateway of India นะครับ ดูผู้คนคึกคักเต็มไปหมดเลย ฝนก็ตกปล่อยๆ เดี๋ยวเราก็ คงรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่มุมไบนะฮะ กลับมาที่มุมไบเพื่อที่จะขึ้นเครื่องกลับ กรุงเทพ บรรยากาศที่มุมไบ เนี่ยนะฮะ คือ Gateway of India อันนี้เป็น Gateway of India นะ แล้วก็ นี่คือโรงแรมที่ผมอะใฝ่ฝันที่อยากจะมาพักให้ได้ คือโรงแรมนี้ แล้วผมจะต้องมาพักให้ได้เลย เพราะว่าเป็น เป็นโรงแรมที่ที่อยู่ อืม นะครับ แล้วก็ติดกับ Gateway of India นะฮะ ซึ่ง Gateway of India เนี่ยนะครับ สร้างขึ้นเพื่อต้อนรับพระเจ้าจอร์จที่ห้านะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อของประเทศ ประเทศอาณานิคมของอังกฤษนะฮะในสมัยก่อน แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าจุดเช็คอินนะครับ เมื่อใครก็ตามที่มามุมไบนะครับ ก็จะนิยมที่จะมาเช็คอิน แล้วก็ มา ที่ Gateway of India แห่งนี้นะฮะ ดูความงดงาม ยามเย็น แล้วก็ที่เกตเวย์เนี่ยจะติดกับมหาสมุทรเลยนะครับ อันนี้เราเข้าไปดูใกล้ๆ อันนี้โรงแรมเนี้ยครับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี้ย ผมมีความใฝ่ฝันว่าผมจะต้องมามาพักให้ได้เลย เพราะว่าเป็นโรงแรมที่สวยมากแล้วก็อยู่ติดกับ Gateway of India เลยนะครับ นี่คือ ความงดงาม ของอินเดียแล้วก็ตลอดทริปของเราเนี่ยเราเองก็ มา ในการบูชาพระพิฆเนศนะครับ ในเทศกาลคเณศจตุรถี ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยของเรา เราก็มาเช็คอินนะครับ ที่ Gate Way of India แห่งนี้ เวลาเขาสร้างนะฮะก็ดูสังเกตก็จะติดกับ มหาสมุทรเลย ซึ่ง เป็นการบ่งบอก ถึงความเป็นประเทศ อินเดียนะฮะมุมไบเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเรียกว่าเมืองบอมเบย์นะฮะ อยู่ภายใต้การปกครองของของอังกฤษ เป็นเวลานานทีเดียวนะครับกว่าจะที่จะมีการ ให้ ให้แยกตัวเป็นอิสระได้ซึ่งชาวอินเดียเขาก็เรียกร้องความเป็นอิสระนะครับโดยมหาตมะคานธีที่เรารู้จักกัน แล้วก็อยู่ในแบงก์โน้ตของอินเดียแล้วก็จะมีรูปคานธีซึ่ง เป็น ฮีโร่ของชาวอินเดียเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยฮะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะติดกับ มหาสมุทรนะฮะ คนอินเดียเขาก็จะมา อะไรนะ มานั่งเล่นกัน เนี่ยครับ เนี่ย ก็โอเคสวย นะฮะนี่เขาก็ ดูสิหนาแน่นเลย ตอนนี้ประชากรของอินเดียเนี่ย แซงประเทศจีนไปแล้วนะครับกลายเป็นว่า อันดับที่หนึ่งของโลกไปแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าผมเองก็ได้เห็นว่าไปที่ไหนเจอแต่ความหนาแน่นของผู้คนของชาวอินเดีย นะครับแล้วก็ผมไปที่เมืองปูเน่เนี่ย นะฮะซึ่งมุมไบเนี่ยเป็นเมือง เศรษฐกิจนะครับเมืองใหญ่ก็จะมีตึกเยอะมากเป็นตึกเป็นคอนโดอะไรต่างๆแต่ว่าที่มุมไบในลักษณะของตึกของเขาเนี่ย มันจะเป็นตึกแบบเก่าๆนะครับ แล้วเวลาผมนั่งรถไปที่ปูเน่นะครับไปส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ปูเน่นะครับปรากฏว่าที่ปูเน่เนี่ยเป็นเมืองใหม่เลยนะครับใหญ่มากแล้วก็กำลังมีการก่อสร้างทั้งรถไฟฟ้าเองนะฮะแล้วก็มีการก่อสร้างถนนหนทางแล้วที่เห็นได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นร้อยคอนโด เขาสร้างคอนโดนะครับให้กับประชากรของเขาในการพักอาศัยนะครับเป็นโอ้โหแบบ เมืองใหญ่เลยแหละนะครับที่ปูเน่เนี่ยผมคิดว่าถ้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คงจะแบบโอ้โห แตกต่างขึ้นเยอะเลยเพราะว่ากำลังพัฒนา นะฮะแล้วก็มองเห็นถึงสภาพของเศรษฐกิจ ของอินเดียนะครับว่า มีช่องทางที่จะค้าขายได้เยอะทีเดียว เนื่องจากว่าประชากรของเขาเนี่ย มีจำนวนมากนะครับแต่ว่า ประชากรของอินเดียก็อย่างที่เราทราบก็จะมีอยู่แบบระดับบนเลยแล้วก็ระดับล่างนะฮะ โอ้สวยงามมากเลยนะครับนี่ก็ คงจะ ใช้เวลาเพียงเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่สนามบินกันเพราะว่า เดี๋ยวใกล้เวลาขึ้นเครื่องละเดี๋ยวมัว ชมความงามเพลินไม่ได้ นะฮะ เอาล่ะก็พอหอมปากหอมคอ เรามาเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เราเดินกลับ เราเดินกลับแล้วนะฮะ Goodbye มุมไบ
นะครับแล้วก็ได้ไปตามวัดต่างๆ อธิษฐานขอพรต่างๆนะครับ ปัจจัยต่างๆที่เราได้ร่วมทำบุญกับวัด หรือว่าบทสวดมนต์ต่างๆ ที่เราได้อธิษฐานนะครับ ก็ขอให้ นึกถึงสิ่งดีๆเหล่านั้นนะครับ แล้วก็อธิษฐานจิตไปพร้อมกับเสภาบทนี้นะครับ เอออ ง ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต อุทิศพล บุญกุศล นี้แผ่ไป ให้ภัย สาร ถึงมารดา บิดา และอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตร สนิท กัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลนี้ เถิด สาธุสาธุสาธุโชคดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ รู้สึกว่า สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากโดนฝนไปหน่อยหนึ่งนะฮะ เวลาที่เมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งสิบนาที แล้วเดี๋ยวคงใช้เวลาบินประมาณ สี่ชั่วโมง ได้นะครับ ก็จะถึงประเทศไทยก็คง เช้าพอดีนะครับ